ภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะก็ผนึกกำลังเตรียมจัดคอนเสิร์ตริมหาดหาดใหญ่ Pazan Music Festival ค่ะซึ่งเป็นเทศกาลดนตรีเพื่อชีวิตภาคใต้สุดยิ่งใหญ่ เมื่อวานนี้นะคะหน่วยงานทั้งภาครัฐภาคเอกชนค่ะนำโดยนายพงษ์พัฒน์เพ็ญโชติรสกรรมการผู้จัดการบริษัทพาซานกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นจำกัดตัวแทนจาก Pazan Music Festival พร้อมด้วยศิลปินอาทิคุณทอมดันดีแฮมเมอร์คุณแสงธรรมดาและส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องก็ร่วมการแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่พร้อมสร้างตำนานครั้งใหม่ค่ะที่ชื่อว่าคอนเสิร์ตริมหาดหาดใหญ่ Pazan Music Festival ที่พร้อมจะมอบความสุขให้กับคนในพื้นที่ภาคใต้ โดยบอกว่าที่ผ่านมาบริษัทพาซานกรุ๊ปนะคะคอร์ปอเรชั่นจำกัดได้จัดคอนเสิร์ตเพื่อชีวิตแบบยิ่งใหญ่ที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนเพลงมาแล้วนะคะอย่างเช่นคอนเสิร์ตหมูพงเทพ สี่สิบ ปี กวีศรีชาวเขาใหญ่คอนเสิร์ต Road for Life สอง ครั้งเขาใหญ่ริมเล สอง ครั้งปราณบุรีแล้วก็ยังมี สามสิบ ปีมาลีขวนหน้าค่ะซึ่งจัดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทพาซานกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นจำกัดบอกว่าแนวเพลงเพื่อชีวิตถือเป็นเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่แท้จริงปัจจุบันดนตรีเพื่อชีวิตหาอาจจะหายากจากสังคมยุคใหม่ไปมากค่ะดังนั้นการจัดงานเทศกาลในครั้งนี้จึงจะถือเป็นซอฟต์พาวเวอร์รูปแบบใหม่ที่ทำให้คนทุกเพศทุกวัยสามารถเข้าถึงได้มากขึ้นส่วนประเด็นความปลอดภัยในงานนะคะก็บอกว่ามั่นใจได้เลยนะคะเรื่องความปลอดภัยเพราะว่าได้รับการดูแลจากภาคีเครือข่ายในการช่วยในความสะดวกดังนั้นเชื่อว่างานนี้นอกจากจะสร้างความสำราญใจให้กับคนที่จะเข้าไปชมคอนเสิร์ตแล้วก็ยังถือเป็นอีกงานที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี โดยผู้จัดงานยืนยันนะคะว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้จะจัดขึ้นในคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนค่ะที่ The Pirate Park หาดใหญ่แล้วก็เป็นคอนเสิร์ตสุดอบอุ่นและปลอดภัยของชาวภาคใต้ก็เชิญชวนทุกคนนะคะไปร่วมกันปลุกตำนานมนต์เพลงเพื่อชีวิตเรามีเสียงให้สัมภาษณ์ของกรรมการผู้จัดการบริษัทพาซานกรุ๊ปคอร์ปอเรชั่นจำกัดค่ะ
ความรักในดนตรีเพื่อชีวิตก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะใช้ดนตรีเพื่อชีวิตเนี่ยในการเอ่อเริ่มต้นขยายเอ่อในความรักเริ่มต้นในการที่จะแบบลงมาใต้เพื่อที่จะให้ดนตรีเพื่อชีวิตเนี่ยเอ่อมีการเข้าถึงได้ทุกทุกทุกเพศทุกวัยครับโดยโดยภาพของเราที่จัดดนตรีเพื่อชีวิตก็เป็นดนตรีเพื่อชีวิตที่เรามองว่าภาพภาพลักษณ์เก่าของเพื่อชีวิตเองอะครับคือคนมองว่าจะมาเที่ยวงานดนตรีเพื่อชีวิตคนจะตีกันรู้สึกไม่ปลอดภัยในฐานะคนรุ่นใหม่อย่างพวกเราเลยอยากเปลี่ยนภาพลักษณ์ตรงนั้น ก็เป็นงานดนตรีที่ปลอดภัยมีการบริหารจัดการที่ดีแล้วก็ให้สามารถทุกคนเข้าถึงได้การมาที่นี่ก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดการกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่แล้วก็ผมมองว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใหม่ในเรื่องของดนตรีเอกลักษณ์ไทยที่อยากให้กลับมาซึ่งเราจัดที่เขาใหญ่กับปราณบุรีประสบความสำเร็จจริงๆก็ มีผู้จัดหลายรายก็เริ่มจัดเริ่มให้ความสนใจกับดนตรีเพื่อชีวิตมากขึ้นจริงๆก็อยากจะให้มันเกิดภาพนี้ที่หาดใหญ่เหมือนกันครับ
มาดูศิลปินกันบ้างนะคะสำหรับคอนเสิร์ตครั้งนี้ศิลปินใครจะมาร่วมกันบ้างนะคะ ก็จะนำโดยค่ะ ขุนพลปลุกตำนานมนต์เพลงเพื่อชีวิตแบบจัดเต็ม สิบ วงค่ะ อาทิคาราบาว พงศิษฐ์คัมภีร์ พงเทพกระโดนชำนาญ หงาคาราวาน แฮมเมอร์ บ่าววี ทอมดันดี จ็อบทูดู เอสันติภาพ ละไม แล้วก็ยังมีศิลปินเพลงใต้ คนสงขลาอย่างแสงธรรมดา เจ้าของผลงานเพลงนายหัวครก ก็จะไปร่วมเวทีในครั้งนี้ด้วยโดยคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะไปชมนะคะ ก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันนี้ที่ร้านสะดวกซื้อทุกสาขาค่ะ หรือที่แฟนเพจ Facebook นะคะ Pazan Music Festival ค่ะ โดยราคาบัตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ที่จะมีการรับโปสเตอร์ แต่ว่าจำนวนจำกัดนะคะ เราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของศิลปินจากวงแฮมเมอร์ที่จะมาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยค่ะ
นะครับพี่น้องชาวใต้เนี่ยถ้าเราพูดกันย้อนจริงๆเนี่ยพี่น้องชาวใต้ที่ฟังเพลงเพื่อชีวิตหลากหลายมากแล้วฟังมานานมากนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเป็นพูดถึงเพื่อชีวิตชาวใต้เนี่ยมันจะต้องเห็นบรรยากาศของกลิ่นไอของทะเล ภูเขาแม่น้ำภูเขาทะเลอย่างที่เพลงปากใต้บ้านเรานะครับเพราะฉะนั้น เสน่ห์ของดนตรีนั้นมีได้ทั่วแต่ถ้าที่ปากใต้เนี่ยคุณจะเติมของกลิ่นไอของธรรมชาติที่เคล้าไปด้วยกลิ่นทะเลและธรรมชาติผสมผสานจะแตกต่างกับที่อื่นที่คอนเสิร์ตหลายๆที่นะครับ โดยเฉพาะเอางี้แหละเข้าคอนเสิร์ตนี้เลยนะ คอนเสิร์ตเนี้ยริมหาดเนี่ยทำไมถึงต้องดูก่อนทำไมถึงต้องอยากให้ทุกคนมาดูเพราะเป็นการรวมรวมเพื่อชีวิตต้องยอมรับก่อนว่าเพื่อชีวิตทุกวันนี้ โอ้โหหลายๆคนอายุอานามมากแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสอยากให้มาแล้วโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้เนี่ยผมถือว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้รวบรวมกันมาทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็น แฟนของใครมากันหมดเลยมาแอดคาราบาวมาคาราบาวมากันเต็มวงใช่ไหมครับมีคาราบาวมีพี่หงามีแฮมเมอร์มีน้ำหมูมีพี่ปูสองทุกคนแล้วก็ยังมีที่สำคัญยังมีพี่น้องชาวใต้ของเราอีกวงหนึ่งด้วยก็คือบ่าววีและก็สันติภาพด้วยเพราะฉะนั้นโอ้โหมาเลยครับงานนี้ผมรู้สึกว่าถ้าคุณไม่มาเนี่ยคุณเสียดายเลยนะเพราะผมอย่างที่บอกแล้วครับว่า เป็นการรวมของเพื่อชีวิตอย่างเต็มที่ที่สุดเลยนะครับแล้วก็โอกาสอย่างเงี้ยผมไม่ไม่นั่นไม่มั่นใจนะว่ามันจะมีได้อย่างนี้อีกหรือไม่เพราะฉะนั้นเชิญชวนครับมาถึงหาดใหญ่แล้วยี่สิบเอ็ดนี้เราต้องเจอกันครับผมอยากให้แฟนเพลงมาเก็บความรู้สึกเก็บภาพประวัติศาสตร์เอาไว้ด้วยครับ